เออ ใช่ไหม
โอเค
ติดมัน อ๋อไปค่ะ
ถามลิไม่เมื่อยเมื่อกี้
5 4 3 2 อันคุณฤทธิ์เป็นนักคุณได้เพิ่งได้รับรางวัลนักเรียนดีเด่นใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับ
อันนี้จากที่ไหน
อะไรยังไง
จากไหนยังไง
อะไรยังไงบ้าง
ไม่คือตัวลิศอะเพิ่งเรียนจบเป็นปริญญาโท
เออ
ด้านผิวหนังนะครับของที่ เขาเรียกนะ วิทยาลัยนานาชาติจุฬาภรณ์ของธรรมศาสตร์นะครับแล้วก็พอจบปุ๊บตามธรรมเนียมเขาก็จะมีการแบบให้รางวัลกับนักเรียนดีเด่นซึ่งลิศก็ได้รับเลือกเป็นนักเรียนดีเด่น
ปัง
คุณครูเขาก็บอกว่าก็แค่เรียนได้อันดับหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
เอา
โอเคเรียนได้
ใช่
ก็แค่เลยเหรอ
ใช่ครับ
แต่เราก็ขยัน
แล้วก็เรียนไปด้วยทำงานในวงการบันเทิงไปด้วยแล้วก็ได้อันดับหนึ่งแค่นั้นใช่ครับ
เออ เออ โอ้สม
ก็คือในรุ่น
ก็ไม่ได้จะอวด
มันก็สมเหตุสมผล
ไม่ได้จะอวดอะไร
ตอนรุ่นเราประมาณ10 กว่าคนครับใช่ครับก็ได้อันดับหนึ่ง
โอ้
ภูมิใจไหมคะภูมิใจไหมคะ
ภูมิใจอะไรขนาดนั้น
ดูไม่ค่อยภูมิใจเท่าไหร่เลย
ภูมิใจแค่ไหนกับอันดับหนึ่งของเราเนี่ย
ภูมิใจครับภูมิใจเพราะว่าเอาจริงๆตั้งแต่เรียนก็คือตั้งใจมากจริงๆเพราะว่าคือมันไม่เหมือนตอนที่เรียนหมอแล้วเรียนหมอมันเหมือนเรียนแบบเรียนทุกอย่างที่มันรู้แบบครอบคลุมแต่เนี้ยมันเป็นเรียนเพื่อแบบใช้ในวิชาชีพเพื่อที่แบบเราจะมาแบบรักษาจริงๆแล้วอะไรเงี้ยก็เลยตั้งใจค่อนข้างมากเลยเงี้ยครับ
ค่ะ
เอาไปติดที่ร้านเลยไหมอันดับหนึ่งแล้วเรียนดีเด่
โชว์
เอาเ
น
โชว์
อามาแล้วครับคือในใบมันไม่ได้บอกว่าอันดับหนึ่งก็ฝากพี่ๆบอกไว้ว่าอันดับหนึ่งนะจริงๆแล้วคืออันดับ
อ๋อ
อันดับหนึ่งนะ
หนึ่งใช่
เราไปสลักตรงกรอบก็ได้นี่ว่าอันดับหนึ่ง
อาจจะเกินไป
จะไปมีเพิ่มเติมเรียนอะไรเพิ่ม
อีกไหมครับ
อาเช่น
จริงๆอาจารย์ก็ชวนเรียนเพิ่มอยู่ครับแบบเรียนด็อกเตอร์หรือว่าอะไรเงี้ยครับแต่ว่า
อ่า อืม
ส่วนตัวคิดว่าตอนนี้น่าจะไม่ไหวแล้ว
อืม
น่าจะพอแล้ว
ทำไมอ่ะเราก็ดูมีหัวได้ก้าวไกลนะ
โอ้
คือหมอมันก็ต้องไป
หัวเราก้าวไกลอ่ะ
มันเรียนมาทั้งชีวิตแล้วอ่ะพี่คือแบบพอวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราเรียนจบมาปุ๊บเราได้ประกอบอาชีพจริงๆแล้วเนี่ยมันก็รู้สึกว่าจริงๆมันก็ถึงฝั่งฝันแล้วแล้วก็ความรู้ที่เราเรียนมามันก็ค่อนข้างเพียงพอแล้ว
อืม อืม
ที่เรียนเพิ่มเติมไปเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของตำแหน่งแล้วก็เหมือนศึกษาที่มันลึกลงไปเฉพาะด้านใดด้านหนึ่งมากกว่าอย่างเงี้ยนี่ก็เลยคิดว่าอาจจะยังไม่จำเป็นในตอนนี้แต่ถ้าเกิด นานแก่ตัวไปกว่านี้อาจจะคิดก็ค่อยว่ากันเลย
อย่าง
แต่
ครับ
นี้หลัง
ถ้าได้อันดับหนึ่งของด็อกเตอร์เนี่ยเราจะยิ่งอวดอู้ได้อีก
ถ้าเราเป็นที่หนึ่งของด็อก
ปังกว่าเดิมนะ
แล้วก็อีก
เตอร์
เออ
แล้วเราก็จะได้รับใบอีกรอบหนึ่ง
ใช
มันจะสุดๆมากนะ
่
ลองดู
เออ
แม่จะได้มาแปะที่คลินิกได้อีก
พอแล้วมั้งใช่ครับ
คือ หลังจากนี้ก็จะเป็นชีวิตทำงานเต็ม
ทำงานเต็มที่
ตอนนี้เหมือนเป็นหมอประจำแล้วอะครับเพราะว่าอย่างเข้าคลินิกก็แทบจะทุกวัน
ๆอืม
มีบางวันที่แบบคลินิกปิดอย่างเงี้ยครับก็มาเอาเวลามาทำงานวงการบันเทิง
อืม อ่า
ซึ่งก็ส่วนใหญ่ทำงานวงการบันเทิงอาทิตย์หนึ่งก็แค่แบบวันหนึ่งหรือ2 วันอะไรเงี้ยครับซึ่งมันก็แบบ เหมือน ไม่ต้องซื้อบัตร meet and greet ลิส
ไปเจอที่คลินิกได้
ไปเจอที่
ซื้อคอร์สเลเซอร์
โอ
ใช่ครับ
เลเซอร์
้
ใกล้ใกล้กว่าอีกใช่ครับใช่ครับ
ใกล้ๆเลยเนาะ อันนี้คือขายของ
ได้มือแตะหน้า ใช้มือหมอแต่หน้า
ได้มือแต่หน้าด้วย
ใช่ครับ
เห็นว่าเราเป็นหมอของวงการไปแล้วเหมือนกันมีเพื่อนๆนักแสดงแบบแวะเวียน
เข้ามาขอความปรึกษา
ครับ
อะไรเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
ก็ใช่ครับก็มาเยอะเลยนะครับหลายๆคน
ขอคอร์สฟรีก็เยอะ
ใช่ส่วนใหญ่ก็คือเขารู้แหละว่าเขาจะทำอะไรเขามาขอฟรีมากกว่าอย่างเงี้ยครับ
เออ เอา
ระบุไหมระบุไหม
ใช่ ระบุมาเลยบอกว่าแบบโอ้ยขอตัวนี้เลยตัวนั้นเลยอันไหนยิ่งแพงยิ่งขอเยอะอะไรเงี้ยครับ
ไม่ระบุชื่อคนที่มาขอเราฟรีไหม
ใช่ โอ้ อย่าให้ไล่เลย <laughs> มีหลายคนแต่เราก็ยินดีทำให้ก็อยากดูแลเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
แล้วกับแฟนของแฟนคลับล่ะคะไปอุดหนุนบริการ
เออ
แฟนคลับก็ช่วงแรกเนี่ยแฟนคลับคือส่วนใหญ่ลูกค้าที่แบบมาในวันแรกๆก็คือแฟนคลับแทบจะทั้งหมดเลยครับ
เราเยอะ
อืม
ใช่แล้วจากนั้นก็เริ่มแบบบอกต่อแล้วก็แบบกระจายไปสู่แบบวงนอกตอนนี้ก็เริ่มเป็นแบบลูกค้าทั่วไป50ยังมีแฟนคลับอีก50อยู่ครับอะไรเงี้ยครับแล้วก็
แสดงว่าแฟนคลับเราต้องหน้าใสมาก
แฟนคลับตอนนี้ก็คือ ทาครีมกันแดดทุกคนดื่มน้ำเยอะๆทาครีมบำรุงอะไรเงี้ยครับห้ามมีกระมีฝ้าห้ามมีรอยดำอะไรเงี้ยครับ
มีปฏิกิริยาแปลกๆไหมว่าเจอแบบหมอฤทธิ์สัมผัสหน้าอะไรเงี้ย
สัมผัสหน้ากรีดกราดอีดวีดในใจ
มัน ก็ถามว่ามีไหมก็มีคนมีแต่ลิก็คือลิก็พออยู่ในบทบาทที่เป็นแพทย์ลิก็จะไม่เป็นอย่างนี้
เออ ดุเหรอคะ
ไม่ดูแต่แบบเพียงแค่แบบอาจจะไม่
นิ่ง
ได้เล่นหรือว่าอะไรเงี้ยครับเพราะเวลาเราพูดส่วนใหญ่เราจะพูดเรื่องของวิชาการการแนะนำการตรวจวินิจฉัยอะไรเงี้ยครับซึ่งปกติถ้าแพทย์
อ๋อ
แบบถ้าลิอยู่ในหน้าที่แพทย์แล้วลิพูดแบบเนี้ย
ไม่ดี
ไม่มีใครเชื่อ
โอ้โห
ใช่ใช่ก็คือ
อาการเขาเป็นยังไงอะรีวิวแฟนคลับหน่อยนั่งบิดอะไรเงี้ย
นั่งหวีด
กรีด
ก็แบบมีแบบ ก็มีแบบ
อะไร
อ๋อนึกว่าอยากเห็นอาการ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับ ก็จะมีแบบก็มีเขินก็แบบ
เออ
บิดบิดแล้วหมออย่าเพิ่งนะคะอะไรเงี้ยนิดนึงอะไรเงี้ย
อยากเห็นมาดฤทธิ์ตอนคุณหมออะเป็นยังไงพูดจายังไง
อ่ะลองพูดสิพูดกับพวกพี่อ่ะ
อ่ะหนึ่งสองสาม
สมมติพี่เอาหน้าไปให้เลเซอร์อยู่ตอนเนี้ย
พี่มารักษา
ครับก็
อ่ะรีวิวหน้า
สวัสดีครับก็วันนี้เป็นยังไงมาครับก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวช่วยดูให้เนาะก็อันนี้มีปัญหาเรื่องนี้เรื่องนี้นะก็การแนะนำการปฏิบัติตัวนะครับก็จะประมาณนี้นี่แล้วก็ต้องทำอย่างนี้1 2 3 4นะครับ
ไม่ใช่ฤทธิ์อะ
ไม่เหมือนเดิม
ใช้น้ำเสียงประมาณนี้
ไม่ใช่ฤทธิ์
อ๋อ
ใช่แล้วก็มาดก็จะแบบไม่เป็นอย่างนี้คือไม่ได้แบบเหมือนต้องเขาเรียกนะเล่น
อืม
เคร่งขรึมมาก
ละครหรือว่าแต่ว่ามันพอมันเข้าไปสู่ใน
หมดทำงาน
โหมดทำงานหรือจิตวิญญาณแพทย์เนี่ยตั้งแต่สมัยเป็นนักศึกษาแพทย์แล้ว
อืม
มันโดนปลูกฝังมาให้เป็นแบบนี้เองอะไรเงี้ย
โอ้
อย่าว่าแต่ฤทธิ์เลยเพื่อนฤทธิ์อย่างเงี้ยแบบก็เป็นอย่างนี้หมดส่วนใหญ่ก็คือภาพลักษณ์ตอนเป็นหมอก็จะเป็นแบบหนึ่งแต่พอออกมาจากข้างนอกก็จะมีตัวของตัวเองกันอะไรเงี้ยครับ
ก็เป็น อืม
ช่วงโควิดไปนี่รายได้หดหายไปเยอะไหม
ฤทธิ์เปิดตอนโควิด
พอดีเออใช่
ใช่ตอนแรกอ่ะฤทธิ์จะชวนพี่ๆมาแถลงข่าวเปิดคลินิกกันแล้วแบบ โควิดมาพอดีคือเตรียม organize จัดฟงจัดไฟดอกมงดอกไม้มาแล้ว
อืม
เออ
แต่ว่า
ครับ
แป๊บหนึ่งนะข่าวมาแรงก็จะขอเบรกตอนนั้นพอเบรกปุ๊บแล้วก็ทาง
อืม
ท่านก็แบบ ให้หยุดกิจการคลินิกไปก่อนไม่ว่าจะเป็นที่ใดแล้วก็เลย
หยุด
อืม
ชะลอการเปิด
อืม
เสร็จปุ๊บพอท่านบอกว่าเปิดปุ๊บตอนแรกให้ยิงแค่ให้ทำแค่ตัว
หน้า
อืม
เราก็เริ่มทำตัวเราก็
ไม่ได้
อืม
หัวคงหัวเข่าข้อทรงข้อศอกมีใส่กันทุกคน ใช่ครับแล้วก็แบบพอทำหน้าได้ก็ค่อยแบบเริ่มมาทำหน้าแล้วก็พัฒนาแบบมาตามลำดับแต่ถามว่าพอมันเป็นหลังโควิดอย่างเงี้ยแล้วลิศก็เปิดใหม่อีกด้วยครับมันถามว่าลำบากไหมก็ค่อนข้างลำบากคือถึงแม้ว่าลิศจะมีต้นทุนสูงกว่าหมอคนอื่นที่แบบเป็นดาราไปในตัวด้วยแล้วคนแบบพอเราเปิดมาก็รู้จักอะไรเงี้ยใช่ไหมครับมันก็ยัง
ก็เหนื่อยอยู่
ไม่ได้แบบ มันก็ยังเหนื่อยอยู่มันไม่ได้แบบมาถึงแบบเปรี้ยงป้างเลยทีเดียวอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้คุ้มทุนบ้างหรือยังทุนได้คืนมาสักครึ่งหรือยัง
โอ้ยังเลยครับไม่ถึงครึ่งไม่ใกล้ครึ่งเลยครับ
น่าจะกี่ปี
ไม่ไกลครึ่ง
ใช่
วางคิดว่าน่าจะคืนทุนน่าจะกี่ปี
ตอนแรกอะวางไว้แบบประมาณภายใน3 ปีอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย มันก็เนาะคือคนใช้เงินก็เขาก็ระมัดระวังมากขึ้นอย่างเงี้ยครับก็ ก็ค่อยๆทำไปละกันก็แบบไม่ได้รีบอะไร
คนขอฟรีก็เยอะเออให้ฟรีเยอะ
คน ก็ใช้ ก็ไม่ถ้าเป็นพี่น้องในวงการก็ให้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเรื่องนั้นไม่ได้ซีเรียสมากเพราะส่วนใหญ่มันก็คือเรามองว่ามันเป็นอาชีพยังไงก็มองว่าเป็นความสุขของเราแล้วที่แบบได้ทำได้ให้คนสวยให้คน happy มีความสุขหน้าตาดีอะไรเงี้ยครับ
ในต่างจังหวัดยังอยากเปิดอีกไหม
อยากเปิดจริง
เพราะว่าแฟนๆก็เรียกร้อง
ต่างจังหวัด
จริงๆอยากขยายสาขา
อยู่ อืม
ไปขอนแก่น
ใช่ครับแต่ว่าเอาสา
แต่เราจะวิ่งรอบไปดูทุกสาขาได้เหรอ
โนเขาก็จะมีแบบระบบการแบบแพทย์ประจำแต่ละสาขาเงี้ยครับซึ่งเราก็อาจจะต้องวางระบบให้นิ่งก่อนก็ถ้าทุกคน
แฟนประจำ อืม
เห็นใจ
เอาเลยค่ะ
เอา
เอา
เอาเลย
อย่างนี้เลยนะ
เหรอ
เอาเลยเอาเลย
อยู่กันดีกว่า
มาขนาดนี้แล้ว
ต่อ
ได้เหรอ
ขนาดนี้แล้วมาเลย
ฝากขึ้นข้างล่างด้วยได้ไหม
ได้ได้
เลขบัญชีไม่ใช่ไม่ได้บริจาค <laughs> ก็นะครับฝาก The List Clinic ไว้ด้วยนะครับ
อันนี้แผน
เฮ้ยแต่เขาพูดได้ป่าวะ
ได้
เออ
อ่ะ
พูดมาแล้ว
แหมพูดไปแล้วนะ
พูด
พูด
พูดไปแล้ว
มาแล้ว
มาขนาดนี้ละภายในนี้วางแผนว่าจะเปิดขยายสาขาสักช่วงไหนมอง
ก็ต้องปาก
อืม
จริงๆกะว่าทำให้อันนี้ให้อยู่ตัวประมาณสักปีหนึ่งก่อนแล้วก็เริ่มขยายในปีต่อไปแต่อาจจะเร็วกว่านั้นหรือว่าช้ากว่านั้นก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เพราะว่าตอนนี้อะไรมันก็ไม่แน่นอน
ค่ะ อืม อืม
บ้านเมืองมันก็ยังไม่นิ่งแล้วก็โรคภัยมันก็ยังไม่นิ่งเนี่ยครับ
อืม อืม
แอบท้อบ้างไหมคะเพราะมันผิดเป้าเราไปเหมือนกันกับเพราะว่าเราก็ทุ่มหนักเหมือนกัน
ทุ่มหนัก
ท้อไหมเหรอครับตอนนี้ยังไม่ท้อเพราะว่า เหมือนมันเปิดปุ๊บมันก็ปัญหาเลยอ่ะ เปิดปุ๊บปัญหาตั้งแต่แรกเลยอ่ะเพราะว่าแบบ
ปัง
มัน เนาะกฎระเบียบมันก็เยอะตอนแรกจะทำอะไรก็ลำบากจะต้องทำนู่นต้องมีมาตรการนู่นนี่นั่นถึงจะเปิดได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันก็เลยแบบ นิดนึงอ่ะแล้วพอมันเปิดมาก็บวกกับเศรษฐกิจที่มัน ซบเซาเนาะมันก็เลยทำให้แบบก็ค่อนข้างเหนื่อยแต่ว่า เลือกไม่ได้เราเกิดประเทศนี้แล้วเราก็ต้อง
ทำแล้ว
ต่อสู้ในประเทศนี้ต่อไปใช่ครับ
ปัง โอเค
โอเคค่ะ
อินเสิร์ต
เกลียด